ทำความรู้จักเหล่า Fandub ถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโชครับ
กลุ่มภาคล่ะ
ไม่มี
บอกนามแฝงหน่อยได้ไหมคะ
JETTO SHOTA หรือโชตะ
วันเกิดล่ะ
ไม่บอก
อายุล่ะ
สิบเอารู้ทำไมเนี่ย
เพศของคุณ
เพศชาย
สูงเท่าไหร่
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า
อยู่ที่ไหนเหรอ
กรุงเทพ
ของกินที่ชอบ
ผัดกะเพรา
ขอลองฟังเสียงหน่อยได้ไหมคะ
ก็ได้ยินอยู่ดีไง
ลงงานที่ไหน
ที่ไหนก็ได้อะ
ชอบพากย์แนวอะไร
อนิเมะ
ไม่ถนัดแนวไหน
ซีรีส์จีนเกาหลี
ตัวละครที่ชอบ
ที่มันแหกปาก
จุดเด่นล่ะคะ
เสียงเหมือนโยรุมั้ง
โปรแกรมที่ใช้
โซนี่เวกัส
นักพากย์ที่ชอบ
พี่เฟิร์ส
รับคอมมิชชั่นไหม
รับจ้างมาสิ
ออกกำลังกายหรือเปล่า
ออก
ชอบกีฬาอะไร
ฟุตบอล
ช่วยบอกรักคนติดตามหน่อยนะคะ
ไม่ละ
ตาม Fandub ด้วยกันไหม
ไม่รู้
มีเพจหรือเปล่า
มี
อ่านบทจากไหน
ได้หมดอะ
เครื่องดื่มที่ชอบ
ไม่มีอะไรพิเศษ
แนวเกมที่เล่น
เอฟ พี เอส
เพลงที่ชอบคือ
ยูเมโนะฮาซากุระ
ชวนไปฝึกพากย์ด้วยได้ไหมคะ
ได้เชิญมาเลย
ความฝันของคุณคือ
อยากเป็นนักพากย์
สุดท้ายนี้ฝากอะไรหน่อยคะ
ไม่